ไปดูความพร้อมการจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะคะ ซึ่งจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ 24 เมษายนนี้ไปจนถึง 5 พฤษภาคมนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศทางกกต.เองก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ยอดผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เนี่ยมี 115,000 กว่าคนค่ะ นางกัญจนาภัทรโชค อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า ตอนนี้นะคะเตรียมความพร้อมการจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ยอดรวมผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักร 115,139 คนค่ะ สามารถตรวจสอบข้อมูลได้นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote Thai ID แล้วก็ช่องทางติดตามจากสถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลทั่วโลกทั้ง 94 แห่งนะคะ ย้ำว่าการกำหนดวันเวลาวิธีเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความสะดวกและความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่อย่างที่ย้ำไปนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 24 เมษายนนี้จนถึง 5 พฤษภาคมแล้วแต่พื้นที่ค่ะสำหรับการส่งบัตรเลือกตั้งไปยังสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลได้รับบัตรเลือกตั้งแล้วตอนนี้ 88 แห่งที่เหลืออีก 6 แห่งกำลังทยอยส่งไป และย้ำว่าการส่งบัตรกลับมายังประเทศไทย กระทรวงการต่างประเทศได้นำบทเรียนเมื่อปี 62 มาปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำนะคะ ทางกกต.เองก็ยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยจะส่งกลับมาทันนับแน่นอนค่ะ